สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับบีมเซนเซค่ะ
บีมチャンネルへようこそ
มาอีกแล้ว
เย้
เย้วันนี้ก็มากับน้องมายดารินนะคะ
สวัสดีค่ะ
น้องอิสกะนะคะ เออวันนี้จะให้น้องมายอะเล่นเกมแบบญี่ปุ่น
โอ้
จะได้ไปเล่นกับคนญี่ปุ่นได้เวลากลับญี่ปุ่นได้แล้ว
โอเค
สอนน้องมายเล่นเกมที่คนญี่ปุ่นเขาเล่นกัน มีทั้งหมด สาม เกมด้วยกันค่ะ
สามเกมเหรอสองเกมอ่ะ
มีอะไรนะ อันแรกอะไรนะ
อันแรก
อาจิมุยเตะโฮยไงอาจิมุยเตะโฮย
あっち向いてほいあっち向いてほいนะ
เออเอาเล็กอันนี้ก่อนไหม
อันนี้อ่ะโอเคโอเค
อาจิมุยเตะโฮยเคยได้ยินปะคะ
あっち向いてほいไม่เคยเลยค่ะ
ใช่
อย่างเงี้ยหันไปทางนู้นสิเออ
ที่เป่ายิงฉุบแล้วก็แบบ
แย่
ใช่ใช่ใช่
เคยเห็นในการ์ตูนเล่น
เออเนี่ยแหละเราจะมาเล่นแบบในการ์ตูนตัวอย่างตัวอย่างนะอ่ะจางเคง
ตัวอย่าง ปุย
แล้วก็คนชนะก็จะพูดว่าอาจิมุยเตะโฮย
อ๋อ
มันมีซ้ายขวาบนล่าง ถ้าเกิดว่าเราหันไปทางเดียวกับนิ้วเนี่ย มันก็จะผิด เอ้ยมันก็จะแพ้
最初はグーじゃんけんぽいあっち向いてほい
ได้ไหม
เอา
เออยาก
มองมองมองไหนนะ
เนี่ยเก่งมาก มองมองมองตะวันตะวันตกเฉียงใต้ เอาใหม่ใหม่ใหม่
じゃん最初はグーじゃんけんぽいあっち向いてほいじゃんけんぽいอะไร
ไม่ได้อ่ะลองลองให้น้องไอเล่นบ้าง
โอเคจางเกงปุ้ยกับอะไรนะคะ
じゃんけんぽい
อาชิม
あっち向いてほい
あっち向いてほい
โอเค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 じゃんけんぽい
あっち向いてほい
じゃんけんぽいあいこでしょあっち向いてほいじゃんけんぽいあっち向いてほいじゃんけんぽい
あっち向いてほい
じゃんけんぽいあいこでしょあっち向いてほい
あっち向いてほい。
オッケーじゃんけんぽいあいこでしょ
あっち向いてほい
じゃんけんぽいあっち向いてほいじゃんけんぽいあっち向いてほいじゃんけんぽいあいこでしょあっち向いてほいเก่งนะすごいね
เก่งกว่าเราอีกเก่งกว่าเราอีก
เออใช่ใช่ใช่
มันมีความยากตรงที่ว่าแบบ
เล่นครั้งเล่น
เราชนะแล้วไม่พอเราต้องมาชนะอันนี้อีกอะ
พี่เล่นไม่ได้อ่ะ
คลิปภาษาไทยไม้แพ้พี่บีมไปเยอะรอบนี้เราจะต้องมาแก้แค้นพี่บีม
พี่เป็นเกมที่พี่เล่นไม่ได้จริง
จางเกง
หัวไม่ไป
แล้วก็อาจิมุเตฮอยโอเค
เออ
じゃんけんぽい
อาจิมุเตฮอย
あっち向いてほい。
ๆไม่ได้อะเอาใหม่เอาใหม่
โอเค
じゃんけんぽい
อาจิมุยเตะห้อย
じゃんけんぽい
จางเกงปุ้ย
อาจิมุยเตะห้อย
じゃんけんぽい
อาจิมุเตฮอย
じゃんけんぽい
อาจิมุยเตะห้อย
じゃんけんぽい
อาจิมุเตฮอย
あっち向いてほい。
弱すぎ。
ในที่สุดเราก็เจอเรื่องที่พี่บีมไม่ถนัดแล้วค่ะ เป่ายิงฉุบนี่
โอ้ยเป่ายิงฉุบนะใช่นะ
มันไม่ได้อ่ะ มันไม่ได้อ่ะ คือมัน
ถือว่าเราค้นพบเกมที่จะเอามาชนะพี่บีมได้แล้ว
yes ลองไปเล่นที่ญี่ปุ่นดูนะคะ
ได้
โบอ่าโบอิงชุบพิเศษนะครับ
เป่ายิงฉุบพิเศษ
โอ้ไม่ใช่พิเศษ
ชื่อเกมเป่ายิงฉุบพิเศษนะคะ
โอเค
อันนี้ก็คือพี่เล่นไม่ได้น้องมายพี่เล่นไม่ได้เลย
特別นะ
อธิบายให้หน่อยนะ
特別นะ
じゃんけん
จางเคง
จังเกงป่วย
โอเค
ยังไง
มันยังไงมันยังไง
じゃんけんธรรมดานะใช้มือเดียวใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ว่าじゃんけんพิเศษว่าใช้มือ
ใช้สองมือ
สองมือใช้สองมือนะเป็นじゃんけんぽいぽいどっち出すのこっち出すのว่าอธิบายหน่อย
เข้าใจป่ะแล้วก็มันจะมีเพลงมันจะมีเพลงอะลองลอง
เออ เป็น じゃんけんぽいぽい
โปยโปย
อะไรก็ได้เป็นกัน
เอออะไรก็ได้ครับป่ะเออแต่ว่าเหมือนกันไม่ดีนะ
เหมือนเหมือนกันไม่ได้ก็คือ
เออ
อ๋อ
แล้วก็จะแบบว่าบอกเขาว่าเราจะออกอันไหนหน้าจะออกอันนี้หน้าอะไรเงี้ย
อ๋อให้เขาได้แบบมาลองเดาว่าเขาเราเอาเอาไหนมาชนกับเรา
เขาบอก เขาเขาต้องทำเขาต้องก็ต้องทำเหมือนนี้เหมือนเราเงี้ยแล้วก็มาเป่ากัน
อืม
อ๋อเหมือนแบบเห็น choice ว่ามันต้องเป็นสองใน
อ่าใช่
ใช่
อันเนี้ย
ใช่
ใช่ใช่ใช่
แล้วคิดว่าเขาจะเอาอันไหนก็เอา
เออ
อืม
เออเออเออเราคิดไม่ทันอ่ะ
ที่สู้ได้ไปลงอะไรเงี้ย โอ้โหยาก
โอเคじゃんけんぽいぽいどっち出すのこっち出すこっち出す。ทำไมอ่ะทำไมเบียร์น่ะไม่ได้อะ ダメだよ
ไม่ได้ เออไม่ได้ เปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนเปลี่ยน
ไม่ได้
เอาใหม่ขอโทษ
เอาใหม่เอาใหม่
โอเค
เอาใหม่
じゃんけんぽいぽいどっち出すのこっち出すのあー負け。
เอออย่าง
อ๋อ
うんうん
งี้อ่ะอ่ะต่อต่อน้องไมค์กับอิสกะ
โอเค
โอเคโอเค
โอเคขอขอ
ゆっくりねシャーシャーなシャーシャー
เร็วเร็วๆเขาเขาเก่งเขาเก่งกว่า
あの
โอ
เราแน่นอน
เคนะ
歌ってくれませんかあ
โอเค じゃんけんぽいぽいどっち出すのこっち出すの全然負ける。
เอ้ย
じゃんけんぽいぽいどっち出すのこっち出すの。
เดี๋ยวก่อนนะด้วย
เฮ้ย
choice ที่เรามีเราชนะยังไงได้บ้าง
เออมา
มา
じゃんけんぽいぽいどっち出すのこっち出すの。おいってぐらいやってぐらいや。
เย้ แต่ใช่เพราะว่าถ้าลงอันเนี้ยก็ไม่เสมอก็ชนะอ่า
เอาใหม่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 
เออใช่ใช่ใช่
โอเค
じゃんけんぽいぽいどっち出すのこっち出すの。おいあいこでぽいぽいどっち出すのこっち出すの。
อ่า อ๋อ อ่ะมันก็เสมอแหละเออเออ
あいこでぽいぽいどっち出すの
เอ้ย คิดไม่ทัน
ว้ายเหมือนกันเลย
こっち出すの。ทำไมอ่ะなんでチョキ出さない。おい、ทำไมเหมือนกันนะเออใช่ใช่บ้า
อยู่ ประเด็นคือออกหลังเขาด้วย
มันยากคิดไม่ทันน่ะ
ประเด็นคือออกหลังเขาด้วย
สนุกอะขออีกทีได้ไหมคะ
じゃんけんぽいぽいどっち出すのこっち出すの。
อุ้ยแต่เอาจริงอะเกมนี้เนี่ยเรารู้สึกว่าถ้าใครถนัดขวามักจะออกมือขวาเมื่อกี้เราออกมือขวาตลอดเลยนะ
อ๋อมันติดแขนป่ะแขนมันติด
พี่พี่บีมพี่บีมก็ด้วยปะพี่บีมออกมือขวาตลอดปะ
ไม่รู้อะไม่รู้อะเกมต่อไปค่ะ
โอเคนะต่อไป
ไอ้นี่ไงอันนี้ไง
อ่ะ指スマ指スマ
อันนี้เรียกยูบิซึมะ
อ่ะไม่ใช่ไม่ใช่อืมไม่ใช่ซูโม่นะครับ
ไม่ใช่ที่นับเลข
อ๋อ
นับเลขแล้วให้เอามือลงใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่
เอามือลงถ้าหมดก่อนก็คือชนะใช่ไหม
อืมใช่ครับ
อันนี้เราจะมีทั้งหมดหก
หกนะหกนะหนึ่งสองสามสี่
เขาก็จะพูดว่าอิเซโนเซแล้วเราจะยก
เซโนเซ
อิจิอะไรอย่างเงี้ยของเราก็มีไอ้ที่เหมือนห้าสิบสิบห้าอะไรเงี้ยเคยเล่นป่ะตอนเด็กๆอย่างงี้ใช่ป่ะอ่ะอันนี้ตัวอย่างนะอ่ะโทโมจังเริ่มก่อน
ไม่เคย
いっせーのせに
นี่ถ้าเกิดว่ามันไม่ไม่ถึงสองก็คือเราก็วนไปเรื่อยๆ ถ้าเกิดว่ามันออก
สอง
นี่ไงนับเป็นหนึ่งสองสาม
สอง สี่
เราจะยกกี่นิ้วก็ได้
ทุกคนรวมกันเหรอ
ใช่ใช่
เราจะไม่ยกนิ้วก็ได้ เราจะไม่ต้องยกก็ได้ ยกก็ได้หรือยกสองมือหรือว่ายกมือเดียวก็ได้
แล้วถ้าถ้าถูกหมายถึงแบบถ้า
ถ้าตรงตามที่เขาพูด เขาก็จะเก็บมือ
เก็บมือ
อืม
ใครมือหมดชนะ
อ๋อ
ตัวเลขจะลดลงเรื่อย
อ๋อโอเคโอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
เข้าใจปะๆอ่ะอ่ะอ่ะเอาใหม่เอาใหม่นะคะ
いっせーのせのせ
ノセ
มือห้ามาจากไหน
หนึ่งสองสาม
แค่นี้
เออใช่
เอาเอา no no เอาแค่นิ้วโป้งพอ
โอเค
เอาใหม่เอาใหม่ให้ให้เขาบอกเลขแล้วเขายก
いっせーのせแล้วก็นับเลขนะ
อ่ะโอเคすいません
หนึ่งいっせーのせよんโอ้โห
เอ้ย
いっせーのせよん
いっせーのせごเอ้ย
いっせ
รีบรีบ
いっせーのせに
โอ้
อันนี้อะไร
อันนี้คืออะไร อันนี้ขึ้นไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นโอเคนี่นะสองได้
อ่าอันนี้ก็เหลือเหลือแค่ห้านะ
อ่าโอเคเข้าใจแล้วいっせーのせさん
いっせーのせに
โอ้เก่งมากเอいっせーのせいちเย้
โอ้ยชนะแล้ว
เออ
สุดยอดいっせーのせいち
いっせーのせさん
いっせーのせいち
いっせーのせゼロ
いっせーのせいち
โอ้
いっせーの
มันสนุกตรงเพจนี้เหมือนกันนะ
เออสนุกสนุกいっせーのせに
โอเค
อันนี้ถ้าเล่นหลาย ๆ คนน่าสนุก
อันนี้สนุกอันนี้สนุก
เนี่ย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 นั่ง
ไหนลงมาได้ลงมา
โอเค
いっせーのせはち
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเฮ้ย
เฮ้ย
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 いっせーのせろく
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
นั่นคือยกหรือไม่ยกอะยกให้สูงๆหน่อย
ยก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 
อ่ะ
โอเคいっせーのせห้า
いっせーのせろくหนึ่งสองสามสี่ห้าหกอ๋อ
いっせーのせห้า
เฮ้ยเฮ้ย
หกอ่ะ
いっせーのせご
โอ้
น่าจะน่าจะอีกสักพักหนึ่ง
いっせーのせなな。
いっせーのせよん。
いっせーのせเจ็ด
อุ้ย
สองสี่ห้า
โอ้เจ็ด
เจ็ด
เย้
いっせーのせよん
เฮ้ย
โอ้
อุ้ย
いっせーのせさん
อุ้ยโอเค
นี่แหละ มันมันตรงนี้แหละ
เซสอง
สอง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 
いっせーのせいち。
อ่า
ขอบคุณทุกคนมากค่ะ คนที่ดูอยู่ก็ลองเอาไปเล่นกันดูนะ อ่ะ
โอเค
เป็นไงบ้างคะวันนี้
สนุกดีค่ะ
ขอบคุณนะคะที่มาสอนเรานะคะ
ครู
ขอบคุณครับเก่งมากเลยนะ
เย่
เย้
เย่
ขอบคุณฮะ
ปิดคลิปอย่างนี้เลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอเค
เย้
ปิดคลิปแล้วค่ะ
จบแล้วครับ
ฝากไป subscribe ช่องใหม่ด้วยนะคะ
คัด
บ๊ายบาย